สำหรับวิธีการใช้แอป School Bright นะครับผมให้ทำการติดตั้งโดยเข้าไปดาวน์โหลดที่ Play Store หรือว่า App Store นะครับ พอเข้า Play Store แล้ว search หาคำว่า School Bright นะครับผม พอเจอแล้วกดที่คำว่าติดตั้งครับ พอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการเข้าแอป School Bright นะครับสัญลักษณ์จะเป็นรูปวงกลมสีส้ม พอเข้าไปถึงนะครับ ก็ติ๊กว่าอนุญาตไปนะครับ ทีนี้จะติดให้ลงชื่อเข้าใช้นะครับ โดยข้อมูลที่ใช้ลงชื่อเข้าใช้นะครับ จะมีทั้งหมด 3 ช่องนะครับ จะมีโรงเรียน รหัสนักเรียน แล้วก็วันเดือนปีที่เป็นรหัสผ่านนะครับ โรงเรียนก็เลือกที่ราชประชาสมาสัยนะครับ รหัสนักเรียนก็ให้ใส่เลขประจำตัวนักเรียน รหัสผ่านครับก็จะเป็นวันเดือนปีเกิด ปีเกิดนี้ต้องเป็นคศเกิดนะครับยกตัวอย่างเช่น นักเรียนคนนี้นะครับเลขประจำตัว 28341 รหัสผ่านก็จะเป็นเด็กเกิดวันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2547 เราต้องเอาปีพุทธศักราชลบด้วย 543 ก็จะได้ปีคริสตศักราชนะครับ สรุปเด็กคนนี้ก็จะมีรหัสผ่านคือ 18 01 2004 นะครับอ่ะลองทำดูนะครับ กดที่โรงเรียนครับ แล้วก็พิมพ์สัก 3 ตัวอักษรนะครับ ราช แล้วมันจะเจอคำว่าราชประชา ก็กดที่ราชประชา รหัสนักเรียนนะครับ เมื่อกี้เป็น 28341 นะครับ ก็ 28341 นะครับ วันปีเกิดก็จะเป็น 1801 2004 นะครับ 1801 2004 กดเข้าสู่ระบบได้เลยสำหรับผู้ปกครองหรือนักเรียนคนไหนที่เข้าสู่ระบบไม่ได้นะครับ ให้ติดต่อผ่านทางคุณครูที่ปรึกษา ติดต่อผ่านทางฝ่ายวิชาการหรือทักหาแอดมินนะครับ ทาง Facebook Fanpage โรงเรียนก็ได้นะครับ ซึ่งพอเข้ามาปุ๊บก็จะมีเมนูต่างๆ ของเด็กนักเรียนคนนั้นนะครับ เข้าได้ทั้งผู้ปกครองแล้วก็ของเด็กนักเรียนใช้ user เดียวกันรหัสเดียวกัน วิธีการเข้าเหมือนกันนะครับ เมนูหลักๆก็จะมีอยู่ 3 เมนูนะครับ ข้อมูลส่วนตัว ก็จะบอกชื่อนามสกุลชั้นเรียนรหัสนักเรียนนะครับ แล้วก็ยอดเงินคงเหลือคะแนน อันนี้เป็นสำหรับที่โรงเรียนเราจะเปิดใช้ฟังก์ชัน การเติมเงินผ่านบัตรนะครับ แล้วก็ซื้อของในโรงอาหารแต่ว่าโรงเรียนเรายังไม่มีนะครับผม เมนูที่ 2 ก็จะเป็นสถิติเวลาเรียนนะครับ ก็ดูว่ามาตรงเวลากี่ครั้งสายครั้งขาดกี่ครั้งนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนเลือกระบุวันได้นะครับเทาๆตรงนี้นะลูกศรชี้ลงครับก็รายสัปดาห์นะครับ รายเดือน รายปีนะครับ หรือจะระบุวันก็ได้ ก็ตั้งว่าวันที่เท่านี้เดือนนี้พศนี้ ถึงวันที่เท่านี้เดือนนี้พศนี้แล้วกดตกลงไปนะครับ ก็จะดึงรายงานเข้ามานะครับ แล้วก็เมนูสุดท้ายก็จะเป็น สุขภาพนะครับผมอ่ะหลักๆสำคัญของแอปนี้นะครับ คือ1การได้รับการแจ้งเตือนต่างๆ เรื่องการมาโรงเรียน การเข้าเรียนแต่ละวิชาแล้วก็การเลิกเรียน แล้วก็ข่าวที่จะประชาสัมพันธ์ทางโรงเรียนนะครับวิธีการเข้าไปดูก็คือเห็นมุมบนขวาไหมครับ จะมีรูประฆังอยู่ กดเข้าไปตรงนั้นครับ มันจะมีรายการการแจ้งเตือนต่างๆนะครับ นี่คือการแจ้งเตือน ซึ่งยกตัวอย่างเช่น การเช็คชื่อจะมีอยู่3คำ คำแรกนะครับ จะเป็นเช็คชื่อมาเรียนเห็นไหมครับ ตรงนี้8 กรกฎาคมนะครับ เช็คชื่อมาเรียนแปลว่า เด็กนักเรียนคนนี้เช็คชื่อตรงเวลาบอกเวลาเรียบร้อยนี่คือเช็คชื่อมาเรียนนะครับ จุดเช็คชื่อมาเรียนก็จะอยู่บริเวณหน้าโรงเรียนครับ เป็นการสแกนใบหน้าเข้าโรงเรียนนะครับ ถ้าเกิดระบบออนไลน์ก็จะส่งหาผู้ปกครองแบบนี้เลย ส่งแบบเรียลไทม์ด้วยสแกนปุ๊บส่งปั๊บนะครับนี่คือเช็คชื่อมาเรียน เช็คชื่อแบบที่2นะครับ คือเช็คชื่อวิชาเรียน จะอยู่ทางด้านล่างนะครับ เช็คชื่อวิชาเรียนก็จะบอกว่าวิชาเนี้ยเด็กคนเนี้ยในวันเนี้ย เข้าเรียนนะ เด็กคนนี้เวลานี้เข้าเรียนนะครับ จะบอกรายละเอียดเลยหมดว่าเช็คชื่อเวลาเรียนว่าเด็กคนนี้ตรงเวลานะเด็กคนนี้ลาป่วยนะหรือเด็กคนนี้ขาดเรียน นะครับผมและเช็คชื่อสุดท้ายครับ คือเช็คชื่อ เลิกเรียนนะครับ ก็จะบอกคล้ายๆกับเช็คชื่อมาเรียน ก็จะบอกเวลาออกนะครับ แล้วก็ออก บริเวณหน้าโรงเรียนเหมือนกันเป็นจุดสแกนใบหน้า นะครับผม เสร็จแล้วลองกด back นะครับมาขออภัยครับ กดมาเสร็จแล้วสังเกตที่จุดด้านบนครับไม่ใช่จุดสิจะเป็นขีด3ขีดด้านบนเห็นไหมครับลองกดดู มันจะมีเมนูย่อยนะครับผู้ปกครองสามารถดูอะไรบ้างข้อมูลส่วนตัวเมื่อกี้ก็ดูไปแล้วลองดูตารางเรียนครับ ก็จะบอกว่า วันจันทร์เด็กนักเรียนคนนี้เรียนวิชาอะไรกี่โมงถึงกี่โมง นะครับวันอังคาร วิชาอะไรกี่โมงถึงกี่โมงพุธพฤหัส แล้วก็ศุกร์นะครับเพื่อเอาไปอ้างอิงตอนที่ การแจ้งเตือนตรงนี้นะครับว่าแต่ละวิชาเรียนเขาเรียนไหมคุณครูประจำวิชาเช็คชื่อแล้วส่งข้อมูลมาไหม นะครับเมนูต่อไปที่อยากจะแนะนำนะครับคือการลาหยุด นะครับการบ้านคือตอนนี้ยังไม่มีฟังก์ชันการใช้นะครับก็คือจะยังไม่พบข้อมูล เมนูผลการเรียน ก็จะยังไม่พบข้อมูลเพราะว่ายังไม่ได้มีการสอบวัดผลประเมินผล นะครับแล้วก็เมนูต่อไปก็จะเป็นแจ้งลาหยุดอันนี้มีผลอันนี้มีแน่นอนนะครับแจ้งลาหยุดก็จะมี2แบบครับ ลาเต็มวันกับลาครึ่งวันขอเป็นลาเต็มวันละกัน ลองกดที่ลาเต็มวันดู กดที่ลาหยุดเนื่องจากก็จะมีให้เลือก2อันครับลากิจลาป่วยสมมติว่าลาป่วยนะครับวันที่ลา สมมติว่าลาวันที่8กรกฎาคม ก็กดที่8แล้วก็ตกลง ถึงวันที่ถ้าเกิดลาวันเดียวก็กดวันที่เดียวกันครับแล้วก็ตกลง ครับวันที่8ถึงวันที่8ถ้าเกิดลามากกว่า1วันก็8ถึง12ตกลงนะครับก็จะเป็นวันนี้แล้วกดปุ่มถัดไปครับก็จะให้ระบุรายละเอียดครับว่าลาป่วยเป็นอะไรก็บอก เป็นไข้ นะครับผมทีนี้มันจะมีปุ่มเลือกรูปภาพอันนี้หมายถึงอะไรสมมุติว่า เราไปหาหมอไงแล้วเรามีใบรับรองแพทย์ก็ถ่ายรูปไว้ในเครื่องแล้วก็เลือกรูปนะครับกดอนุญาตไป ก็จะมีรูปให้เลือกนะครับครูขออนุญาตสมมุติว่าเลือกรูปนี้นะ สมมติว่าเลือกรูปนี้ นะครับรูปก็จะขึ้นนะครับสถานที่ติดต่อช่วงเวลาลาอันนี้ไม่ต้องกรอกก็ได้ครับกดที่คำว่าถัดไป แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลผู้ลาเป็นชื่อเด็กนะครับอาจารย์ประจำชั้นชื่อคนนี้ชั้นม.นี้จะคือลาป่วยนะครับตั้งแต่วันที่8ถึง12เพราะว่าเป็นไข้แล้วก็รูปที่ได้มานะครับ เราเสร็จแล้วกดยืนยันนะครับแต่ ก็จะส่งข้อมูลพอส่งกดยืนยันปุ๊บก็ส่งข้อมูลไปให้ครูที่ปรึกษาแล้วก็คุณครูแต่ละวิชาทราบทันทีว่าเด็กคนนี้ในวันนี้ หรือวันที่ช่วงเวลาลานะครับลาป่วย นะครับโดยฟังก์ชันทั่วไปที่ใช้งานนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับมีปฏิทินโรงเรียนก็จะบอกว่าแต่ละวันเป็นกิจกรรมอะไรนะครับ เติมเงินสหกรณ์ร้านค้าค่าเทอมอันนี้สามฟังก์ชันนี้ยังไม่ได้เปิดใช้นะครับถ้าเกิดเปิดใช้โรงเรียนจะทำการแจ้งให้ทราบ นะครับผม สำหรับฟังก์ชันที่จำเป็นของ School Bright ก็มีประมาณนี้นะครับผู้ปกครองก็สามารถกดเข้าไปดูฟังก์ชันอื่นได้นะนอกเหนือจากคลิปวิดีโอที่ผม แนะนำ นะครับผมฟังก์ชันสำคัญก็มีเพียงประมาณนี้นะครับ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็ติดต่อผ่านทางคุณครูที่ปรึกษา ติดต่อผ่านทางฝ่ายวิชาการหรือติดต่อทางแอดมินนะครับผ่านทาง Facebook แฟนเพจโรงเรียนก็ได้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ